สวัสดีครับ อยู่กับผมกูขับคูโบต้า ชาแนล วันนี้ออกงานแพ็คคู่ครับ นี่ วันนี้ เราอยู่กับคอนเทนต์ที่ว่า เออน้ำมันเต็มถัง จะใช้งานไปกี่ลิตรนะครับ อันนี้เขาเติมมาก่อนแล้วนะครับ บอครับขั้นดีบอได้เติมครับขั้นดีเติมนะครับ อืม อืม ลิตรละยี่สิบแปดจุดสองห้านะครับ แถวบ้านผม <laughs> สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเคยเนาะไอช่องเราเปิดไปแล้วนะครับ หลังจากที่เราเติมน้ำมันมานะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูเกณฑ์น้ำมันกันนะครับ ว่าเจ้าหกซองเนี่ยจะหมดน้ำมันไปกี่ลิตร โอ้ พี่น้องเห็นไหมเนาะ ขึ้นข้างผิดนะครับตอนนี้ นี่นะครับ น้ำมันเต็มถังนะครับ อ๋อไม่โฟกัสอีก เต็มถังนะครับ แล้วไอชั่วโมงรถอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับจุดศูนย์ เรามาดูเจ้า แอล ห้า แอล ห้าสิบ กันบ้างครับ โอ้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  แอล ห้าสิบ อยู่ที่ สามสิบเก้า จุดหนึ่ง ชั่วโมงนะครับ น้ำมันก็เต็มถังเช่นกัน นะครับ หน้างานเราวันนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ ไล่ดินครับ ไม่รู้เจ้าของนาติดใจหรือเปล่า ทีมงานไม่ค่อยว่างครับ <laughs> วันนี้มาไกลเลยเอามาสองคันนะครับ อันนี้ไล่ดิน คันนาเสริมคันนา แล้วก็เจ้านู้นปั้นปั้นถนนตรงนู้นนะครับ ไปสุดนู่น แล้วก็ไล่ดิน เจ้าของนาติดใจครับ งานมีไม่หวานไม่ไหวครับ ตามที่เห็นนะครับ คันอื่นก็มีนะครับ แต่จอดครับส่วนมากจอด อันนี้แพงแต่ทำไมถึงได้ได้หน้างาน นะครับ สรุปได้เป็นงานเหมานะพี่น้อง งานเหมานะครับ เจ้านี้นะครับ แต่เจ้านี้ก็งานชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับ เจ้านี้คือแผนงานคือปั้นคันนี้ พังคันนั้น พังคันนู้น แล้วก็ไล่ดินนะครับ ไล่ดินให้พอดูได้เขาบอกนะ เขาบอกว่าพอดูได้ เหมาสามพันนะครับ เฉพาะร่องนี้นะครับ ไอ้ร่องนี้เขาบอกว่าเอาไว้ทำปีหน้า ไอ้ร่องฝั่งขวานี่ครับ ก็ผมไม่มีเวลาถ่ายนะพี่น้อง ผมก็จะคงได้ ไอ้ตั้งกล้องไว้นะครับ อ้าวตกลง หกสองเขาจะไปพังนู่นก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ นะครับ คันนี้ก็พังออกนะครับโอ้ใหญ่อยู่นะพี่น้องดูความใหญ่ของคันนาครับ อันนี้ก็คงจะได้ตั้งกล้องไว้นะครับ ผมต้องไปขับ แอล ห้าสิบ นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ เจอตอนะครับพี่น้อง <laughs> ต้องพึ่ง นี่แซะแซะแซะเอาก่อน ไม่ไม่รู้ว่าไม้สนหรือเปล่านะพี่น้องนะ บ่แมนวะบ่แมน น่าจะเป็นไม้มันปลาหรือเปล่า นี่ มีทั้งตอทั้งท่อพี่น้องเอ้ย นี่แรงเหมือนกัน ใครว่าคูโบต้าไม่แรงครับ ผมไม่เชื่อครับ นี่ โอ้ยดีลากไม่ลากไม่เยอะพี่น้อง <laughs> นี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไอ หน้างานต่อไปเราค่อยดูอีกทีนะครับ พี่น้องเข้าสู่การปั้นปั้นคันนาแล้วนะครับ อันนี้ผมเหมือนเดิมครับ ผมไม่มีเวลาถือนะครับ ก็ตั้งกล้องไว้นะครับ โอเคนะครับ นะพี่น้องณตอนนี้นะครับ ไอตัวเหมาสามพันนู่นนะพี่น้องเห็นไหมครับตัวขาวๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับเสร็จตั้งแต่ตอนเที่ยงน่าจะถ้าคิดเป็นชั่วโมงน่าจะอยู่ที่สองชั่วโมงนิดๆ ก็คุ้มนะครับ คุ้มเราด้วยนะครับคุ้มเจ้าของนาด้วย นู่นนะครับ ตัวนี้เป็นงานชั่วโมงนะพี่น้อง สามชั่วโมงเขาให้ไล่สามไอ้สามแปลงเนี่ยครับหนึ่งสองแล้วก็นี่นะครับแปลงที่สามอันนี้เสร็จไป เออ ชั่วโมงนิดๆแล้วครับ ก็เหนื่อยก็พักแล้วพี่น้อง <laughs> ส่วนมากเอ แอล ห้าสิบ จะเป็นตัวยื่นดินให้หกสองไล่มานะครับ เพราะว่าหกสองเขามี draft control พี่น้อง สบายเลยครับ ก็มันเหลือนิดๆก็เลยไล่เก็บมาเลยครับ ตอนนี้ให้ลุงให้เจ้าของรถผมขับนะครับ พอดี ไม่มีเวลาถ่ายคลิปเลยขอแค่แกมาขับนิดหนึ่งก่อน นะครับ ตอนนี้ไม่ไม่แน่ใจว่า เขาได้ใช้ draft control หรือเปล่า เจ้า เอ็ม หกสอง ส่วนห้าสิบ มือล้วนๆครับไม่มี draft <laughs> ก็จะมีนะครับ ปั้นคันนาคันนี้ด้วยแล้วก็คันนี้ด้วยนะครับ ปั้นคันนาแล้วก็ไล่ดินมาพี่น้อง เจ้าของที่เขาว่า ถ้าเกิดปรับได้สวยน้ำถึงปีนี้จะดำมาเลยนะครับ แต่แถวบ้านผมหายากครับ ส่วนมากแล้งมากกว่าผมว่า ก็ หญ้าเยอะนะครับหญ้า เขาเรียกหญ้าอะไรนะ หญ้าหวายครับถ้าภาษาบ้านผมครับ โอ้พี่น้อง มันมันเลยกลายเป็นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ หญ้าหวายเยอะ ถ้าไม่มีไอ้ถ้าเป็นหญ้าชนิดอื่นนะโอ้พี่น้อง สวยนะครับ งานเสร็จแล้วเนียน ดินอะแข็งมากนะครับจนได้จนได้ขยับ เอเจ้า แอล ห้าสิบ นะครับ จนได้ขยับเป็นรูในทั้งสองข้างนะครับ ดินโคตรแข็งเลยครับพี่น้อง แต่ก็ดีอย่างครับ ไล่ดินอย่างนี้ก็ดินแข็งก็ดีนะครับ ดินเปียกไปโอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> งานไล่ดิน <laughs> เหนื่อยแล้วครับ เจ้าของเจ้าของเขายังไม่ชินกับรถนะครับ เจ้า แอล ห้าสิบ นะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเขาใช้แชมป์ หกสองห้าห้านะครับ ก็ ก็ยังว่าครับ ชินใครชินมันครับ นี่ ดูพี่น้อง ส่วนเรื่องน้ำมันประหยัดมากนะครับพี่น้อง ดินอย่างนี้ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโบกโบกเจ้า เอ็ม หกสอง ดูก่อน ถ้าสภาพดินอย่างนี้ใช้งานประเภทนี้ โอ้โหพี่น้อง น้ำมันไม่ค่อยกินเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นดินเปียกๆ โอ้ยพี่น้องเอ้ยไม่อยากสิพาก เดี๋ยวเราโบกเจ้า เอ็ม หกสอง ดูน้ำมันก่อน ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับ งานนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงนะครับสองคัน เย็น เดี๋ยวเบิ่งน้ำมันก่อน ดูน้ำมันก่อนครับ โอ้ เมื่อเช้าเราเติมมาเต็มถังนะครับ น้ำมันก็ประมาณนี้นะพี่น้อง ประหยัดนะผมว่า ถ้าถ้าถ้าเราคิดเป็นชั่วโมง ก็ ประมาณ เกือบเกือบห้าชั่วโมงมั้งครับ ถ้าคิดเป็นชั่วโมงนะ ห้าชั่วโมงกว่าครับ เราลงงานสายไปหน่อยครับ เนื่องจากไอ้ หน้างานอยู่ไกล แล้วก็ที่เติมน้ำมันอยู่ไกลด้วยนะครับ ประมาณนี้นะพี่น้อง หากพี่น้องชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไป เดี๋ยวผมจะได้ไปขับเจ้า แอล ห้าสิบ ต่อ เพราะว่า <laughs> ก็อย่างว่าคนแก่ครับ เหนื่อยครับ รุ่น L มันไม่เหมือนรุ่น M นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ ก็จบการนำเสนอเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ลากันไปก่อนครับ